ในงาน CES 2021 เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Intel ได้ทำการเปิดตัวโปรเซสเซอร์ของ Desktop ใน Generation ที่ 11 นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆ Codename Rocket Lake S นะครับ หลักๆแล้วค่า IPC หรือว่า Instruction per Cycle เนี่ย มันจะแรงขึ้นกว่า Gen ก่อนอยู่ประมาณ 19%จากที่เขาได้ว่ามานะครับ แต่ว่า IPC นี่คืออะไร หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ IPC สำคัญพอกับค่า clock นะครับ ถ้าค่า clock เท่ากันตัวที่ IPC สูงกว่าจะประสิทธิภาพแรงกว่านะครับ นั่นหมายความว่า CPU มีการพัฒนาด้านสถาปัตยกรรมอย่างจริงจัง ไม่ได้กระโดดแค่เรื่องความเร็วหรือว่า clock speed เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ถึงแม้ Intel เขาจะพัฒนามาถึง 19%นะครับ แต่ว่าการทดสอบของต่างประเทศที่เขามีผลหลุดอะไรออกมาเนี่ย มันยังเทียบกับของฝั่ง AMD ไม่ได้นะครับ ตอนแรก AMD เนี่ยตามหลัง Intel อยู่นานมากๆนะครับ แต่ว่าพอมี Zen 1 Zen 2 Zen 3 เราก็ได้เห็นว่ามันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จนปัจจุบันเนี่ยเทียบเท่าหรือว่าแรงกว่า Intel นิดหนึ่งแล้วด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้า Intel จะสู้ด้วย Desktop Gen 11 เพียงอย่างเดียวเนี่ยผมว่าอาจจะยากหน่อยนะครับทำให้ในช่วงงาน CES เช่นเดียวกันเขามีทิ้งท้ายว่ามันยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Alder Lake S นะ อันนี้น่าจะเป็น Gen 12 นะครับ ไอตัว Alder Lake S เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมอ่านรายละเอียดดูแล้ว รู้สึกว่ามันพัฒนาแบบอย่างก้าวกระโดดมากเลยนะครับ ก้าวกระโดดจนถึงขั้นที่รู้สึกว่าตอนนี้ถึงแม้ Gen 11 จะเพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยทำให้ Gen 11 มันดับไปเลย เรียกได้ว่าถ้าใครรอได้เนี่ยรอดีกว่าฮะ ข้อมูลที่ผมรวบรวมมาในวันนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลที่ผมเอามาจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะ ทั้งแหล่งข่าวหลุดของ Twitter อะไรต่างๆนานาจนไปถึงข้อมูลจากทาง Intel เองนะครับ เริ่มที่ข้อมูลจากข่าวหลุดก่อนนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นคนปล่อยข่าวหลุดชื่อดังเลยจากทาง Twitter นะ ใช้ชื่อว่า momomo_us นะฮะ ซึ่งคนนี้หลายรอบแล้วนะครับ ปล่อยข่าวหลุดบ่อยมากนะฮะ และหลาย ๆ ครั้งก็ตรงเช่นเดียวกันนะ ครั้งนี้ก็น่าจะไม่ผิดพลาดนะ เพราะว่าไอ้ที่เขาเอามาเนี่ยมันเป็นหน้าตาในแอปพลิเคชัน SI Software เลยนะครับ ไอ้ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมตัวนี้มันคือโปรแกรมสำหรับดูสเปคนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรายละเอียดอะไรต่างๆนี้มันแสดงขึ้นมาในคอมแล้ว หมายความว่าเขาอาจจะได้จับ CPU Alder Lake นี้แล้วก็เป็นได้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยไอ้ processor Alder Lake เนี่ยมันจะมี core อยู่ 2 ประเภทนะครับ เพราะว่า configuration มันเป็นแบบ big little นั่นเองนะครับ big little ก็คือมีทั้ง core ใหญ่และก็ core เล็กนะครับสำหรับ core ใหญ่เนี่ยมันจะเป็น Golden Cove ขนาด 10 นาโนเมตรนะครับ ส่วน core เล็กจะใช้ชื่อว่า Grace Mount นั่นเองนะครับ ตรงนี้มันมีไว้ทำอะไรนะครับ ให้ลองนึกถึง processor ของฝั่งมือถือนะครับ core เล็กเนี่ยมันคือ core ประหยัดพลังงาน ส่วน core ใหญ่เนี่ยมันคือ core ที่ทรงพลังเอาไว้ประมวลผลงานหนักๆ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาใช้งานทั่วไปมันจะวิ่งใน core ประหยัดพลังงาน แต่พอทำงานหนักๆ มันก็จะวิ่งไปใน core performance นั่นเอง นอกจากนั้นแล้วนะครับรายละเอียดในโปรแกรมก็มีเพิ่มเติมว่า System ตัวนี้ CPU มี 16 core และ 32 thread นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจำนวนกี่ core กี่ thread มันจะเป็น core เล็กกี่ core กี่ thread จะเป็น core ใหญ่หรือว่าจะเป็น core ใหญ่อย่างเดียวในหมดนี้เลยก็ได้ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ cache เนี่ยมันจะมี L2 cache แบบ 1.2 เมก 10 คู่นะครับ รวมเป็นประมาณ 12.5 นะครับ แล้วก็ L3 cache มีอยู่ที่ประมาณ 30 เมกนั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นเลย เรื่อง Memory ครับ เพราะว่าครั้งนี้มันจะเป็น DDR5 หรือว่า DDR5 แล้วนะครับ ให้ลองคิดดูนะว่าครั้งล่าสุดที่ Intel เปลี่ยนจาก DDR3 เป็น DDR4 เนี่ย มันเป็นในช่วงปี 2014 นะครับ นับดูว่ากี่ปีแล้วตอนนี้ 2021 แล้วนะครับ หมายความว่าถ้าคุณซื้อคอมพิวเตอร์ที่เป็น DDR4 ตอนนี้เท่ากับคุณอยู่ปลายรุ่นนะครับ แต่ถ้าคุณรอไหว รอใช้ Alder Lake S เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่แต่ถ้าเดาก็ประมาณปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะครับ คุณจะได้ใช้ Memory แบบ DDR5 ซึ่งเป็นต้นยุคแล้วนั่นเอง อีกอย่างเรื่อง Socket นะครับเขาก็จะเปลี่ยนจาก LGA 1200 ไปเป็น LGA 1700 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพูดง่ายๆว่าเปลี่ยนทั้งแพลตฟอร์ม ทั้งเมนบอร์ด ทั้ง Memory ทั้งโปรเซสเซอร์อะไรต่างๆ นานาเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้าคุณรอได้รอไปเนี่ย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดูแล้วอัปเกรดขึ้นมาจาก gen ปัจจุบันอยู่มหาศาลเลยนะครับ ถ้าคุณได้ใช้ Alder Lake S เนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ดูแล้วอนาคตอย่างแท้จริง และซ็อกเก็ตอีกอย่างหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเช่นกันตอนนี้เป็น LGA 1200 ใช่ไหมครั้งนี้จะเปลี่ยนเป็น LGA 1700 นะครับ ซึ่งผมมองว่าจะเปลี่ยนก็ไม่แปลกอะไรนะครับ เพราะว่า configuration ของตัว CPU เนี่ยมันไม่ได้ใช้ core ขนาดเดียวกันเหมือนปัจจุบันแล้ว แต่ว่ามันจะมีทั้ง core ใหญ่ทั้ง core เล็ก แล้วก็มีชิปกราฟิก Intel Iris Xe Gen 12.2 อยู่ในนั้นอีกนะครับทำให้ตัว CPU มันก็น่าจะต้องมีใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ขนาดพวก core ต่างๆเนี่ยมันกินพื้นที่มากขึ้น การบริโภคพลังงานก็อาจจะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่อันนี้เรายังไม่แน่ใจเนาะอ่ะเป็นว่าโดยรวมแล้วนะครับ ถ้าคุณรอไหวอีกสักประมาณปีนึงเนี่ย ผมแนะนำว่ารอไปเถอะครับ ตอนนี้คุณอาจจะใช้เวลาสักปีนึงเก็บเงินก็ได้ แล้วปีหน้าจัดแบบสเปคเต็มเปี่ยมไปเลย แต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยรอไม่ไหวแล้วคอมเดิมพังต้องซื้อ Gen 11 ตอนนี้มันโอเคไหม มันก็โอเคนะครับ เพราะว่าถามว่ามันจะใช้ซอฟต์แวร์อีก 3-4 ปีได้ไหม มันก็คงยังจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่มันคงจะสู้ Gen 12 ที่เปิดตัวมาใหม่ไม่ได้อะ